ตอนนี้นะคะแนนกำลังจะไปอ่า ไปดูอาเกียวเล่นสกีนะคะ พอดีวันนี้เขาให้มาดู การเรียนการสอนนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวิชาสกีนะคะ ผู้ปกครองก็กำลังมา แต่ว่าที่โรงเรียนไม่มีที่จอดรถนะคะ ก็เลยให้มาจอดอีกที่หนึ่ง ก็ เวลาเริ่ม วันนี้ก็จะเริ่มประมาณ เก้าโมงสี่สิบห้านะคะ ที่อาเกียวบอกแม่ไปนะคะ แล้วก็จะเสร็จอีกทีประมาณ สิบโมงสี่สิบห้านะคะ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ที่นี่มีหิมะนะคะ ก็เลยเหมือนเป็นความโชคดีหน่อยคือ อาเกียวก็จะได้เรียนแบบว่าวิชาสกีอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมคะ ถ้าเป็นแบบว่า ถ้าเป็นทางโตเกียวหรือว่าตรงที่ไม่มี อ่า ไม่มีหิมะก็จะไม่ได้เล่นนะคะ ถึงก็วัดไข้กันก่อนเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปนะคะ บันไดหิมะ เห็นแม่แล้วเห็นแม่แล้ว
晴れましたね。はい、よかったね。では今日も準備運動するので、お隣さんと近い人、ストップ。はい、反対回し。はい、じゃあ、はい、じゃあ、足開いて。
ตรงนั้นก็เป็นลานสกีนะคะ ที่ เด็กๆจะขึ้นไปเล่นในวันนี้นะคะ ซึ่งทางโรงเรียนก็ ทำไว้นะคะ ตอนนี้เด็กๆก็เตรียมใส่ แผ่นสกีนะคะ อาเกียวใส่เป็นไหมเนี่ย อันนั้นคงจะเป็นเพื่อนสนิทนะคะ ดีใจจังเลยนะคะ เห็นอาเกียวมีเพื่อนเหมือนแบบ มันดูแลอาเกียวเป็นอย่างดีเลยอ่ะ แล้วก็เล่นเก่งด้วย นางก็มีเพื่อนสนิทอยู่นะคะ เอาจริงนะเวลามาดูอย่างนี้ก็น้ำตาจะไหล พอขึ้นตรง เนินเขาก็จะหันข้างนะคะ แล้วก็ สไลด์เท้าไปทีละข้างนะคะ เป็นสเต็ปสเต็ปนะคะ
でもなんか山登りが遅いらしい。
เกี่ยวมีเพื่อนที่น่ารักมากเลยนะคะ เห็นไหมคะว่า น้องคนเสื้อสีฟ้านี่นะคะ เป็นเพื่อนสนิทกับอาเกียวคอยดูอาเกียวมาตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่แม่ดู หลังสุด คงจะเหมือนพ่อนะคะ เกลียดกีฬาทุกประเภท <laughs> จริงๆวันนี้นางไม่อยากให้มานะคะ ตอนแรกอะนางอยากให้มา แต่ว่าพอคิดไปคิดมาบอกแม่ไม่ต้องมาหรอก แม่ก็เลยถามทำไม ก็ผมอะเล่นไม่เก่ง กลัวแม่ว่าอะไรอย่างงี้ ก็เลยบอกว่าลูกจะเล่นเก่งหรือไม่เก่งแม่ก็ให้กำลังใจเหมือนเดิมนั่นแหละ ก็เลยอ่าๆถ้างั้นก็มาก็ได้ จริงๆก็อยากให้แม่มานะ แต่ว่ากลัวแม่มาเห็นว่าตัวเองเล่นไม่เก่ง แล้วแม่จะดุมั้ง เอาจริงวันนี้นั้นรู้สึกจะร้องไห้เพราะว่าเห็นอาเกียวมีเพื่อนที่ดีนะคะ อันนี้คืออยู่แค่ปหนึ่งเอง แต่ดูเขาเป็นห่วงอาเกียวนะ จริงๆน้องคนนั้นเหมือนเล่นเก่งนะคะ แต่ว่าเหมือนเขาคอยดูอาเกียวตลอด อยู่เคียงข้างเนาะ มีเพื่อนที่ดีอะ เนี่ยตั้งแต่ตอนเข้ามาเลยนะคะ เขาอยู่ข้างๆอาเกียว ถ้าเราไม่ใส่หมวกอย่างนี้นะคะ เราก็จะแสบตามากนะคะ แต่ว่า อ่า ถ้าเราอยู่ตรงกลางแจ้งอย่างนี้ เราสามารถใส่หมวกแบบนี้นะคะ จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ
何もないところで。
โอ้ หมวกหลาของแม่ทำได้อยู่ค่ะกุ้ย ไม่ล้ม ดีแล้วลูก เพื่อนสนิทอาเกียวคุง เก่งจังเลย สอนอาเกียวด้วยนะลูกนะ
かっこよすぎて。
できたね。やったー。ありがとうね、急に。かわいい。大事な友達だね。
大親友って言ってくれた。
はい。いいよ、友達。はい。頑張ってね。
なんか、なんか。
อันนี้นะคะเป็น ยีสต์ของญี่ปุ่นนะคะ เรียกว่าโดราอิสโตะนะคะ โดราอิสโตะ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นผงฟูนะคะ เบกกิ้งพาวเดอร์นะคะ เบกกิ้งพาวเดอร์ แล้วก็ อันนี้นะคะเป็น น้ำตาลนะคะ เรียกว่าซาโตะนะคะ อันนี้เป็นเกลือนะคะ เรียกว่า ชิโอะนะคะ อันนี้เป็นสูตรที่แนนกะกะเอานะคะ อันนี้เป็น เอ่อ ถั่ว ถั่วแระนะคะ ที่คนญี่ปุ่นเขาจะไปทำไส้ขนมต่างๆนะคะ มันซื้อมานะคะ เพราะว่าอยากกินสังขยา อ่า ใบเตยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้มีใบเตยเยอะนะคะ มีแค่ในช่องฟรีซไม่กี่ใบนะคะ แล้วก็แนนก็ชอบอันนี้ด้วยนะคะ อ่า ถั่วแระนะคะ ถั่วแระกวนนะคะ ที่เขาใส่ เขาจะมีรสหวานอยู่แล้วนะคะ แต่ก็หวานไม่มากนะคะ ใส่น้ำตาลนะคะ นิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเขาหวานอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะใส่ใบเตยไปด้วยนะคะ เพื่อความหอมของใบเตย แล้วก็หอมถั่วแระนะคะ ที่มีกลิ่น แล้วนางก็จะกวนไปนะคะ กวนไปเรื่อยๆจนเขาแห้งเลยนะคะคือตอนนี้นะคะ ถั่วแระ กลิ่นถั่วแระ กลิ่นใบเตยนะคะ อ่อนๆนะคะ หิวแล้วนะคะ อยากกินแล้วเนี่ย นั่นจะใส่แป้งข้าวโพดไปนิดหน่อยนะคะ ให้เขา เอ่อ มีเนื้อสัมผัสที่ละมุนขึ้นนิดนึงนะคะนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ หอมหวานพอดีนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เย็น เดี๋ยวนันจะมาทอด อ่า ปาท่องโก๋กันนะคะ
水のような泡だよね。